Two. Fight.
มึงอย่ามาล้อเล่นกับเดอะมุนในจริงมึงยิงอีกดีเดอะมุนมึงอย่ามาล้อเล่นกับเดอะมุนในจริงมึงยิงอีกดีเดอะมุนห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 มุนมึงอย่ามาล้อเล่นกับเดอะมุนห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 มุนการนาโชมึงเจอกักโปเป้าแม็กไวมึงก็จะเป็นเต้าสี่สองสี่สามแค่ถ้วยเอฟเอครบยากับเด็กผีมันเฮามึงยังเจ้าหวัง top four ถ้วยมิกกี้เมาเดี๋ยวก็แพ้โคเวนทีให้สิบคอบบี้ไม่นูเดี๋ยวก็โดนจากประตูของดาวินนูเนสนัดนี้กูไม่เผากูเผาไม่ต้องเผากูเผาไม่ต้องเผาเล็กๆเลือดไปเลยดินัดนี้กูไม่เผาหนักๆไม่ต้องเบา
Tyler อย่าทำเลยไทเลอร์
มึงอย่ามาล้อเล่นกับเดอะมุนในจริงมึงยิงอีกดีเดอะมุนมึงอย่ามาล้อเล่นกับเดอะมุนในจริงมึงยิงอีกดีเดอะมุนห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 มุนมึงอย่ามาล้อเล่นกับเดอะมุนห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 มุน นูเนส ซาลา เดียส ลิเวอร์พูล ฟุกฟุกก็ไม่ค่อยชอบไหนไหนมุนยิงอีกทีอีกรอบได้ป่ะและฟอร์ดให้มายิงจ่อจ่อนึกว่าตรงกรอบเอาแปจอดจ่อไม่เข้าพอไม่มี เด เค อาร์ กองหลังก็กากส่วนโอนันน่าก็เน่าลีเวอร์เอาแชมป์พรีเมียร์ลีกซะส่วนแมนยูจะอีกกี่ปีก็ว้าว มึงอย่ามาล้อเล่นกับเดอะมุนในจริงมึงยิงอีกดีมึงอย่ามาล้อเล่นกับเดอะมุนในจริงมึงยิงอีกดีเดอะมุนมึงอย่ามาล้อเล่นกับเดอะมุนในจริงมึงยิงอีกดีเดอะมุนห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 มุนมึงอย่ามาล้อเล่นกับเดอะมุนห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 มุนการนาโชมึงเจอกักโปเป้าแม็กไวมึงก็จะเป็นเต้าสี่สองสี่สามแค่ถ้วยเอฟเอครบยากับเด็กผีมันเฮามึงยังเจ้าหวัง top four ถ้วยมิกกี้เมาเดี๋ยวก็แพ้โคเวนทีให้สิบคอบบี้ไม่นูเดี๋ยวก็โดนจากประตูของดาวินนูเนสนัดนี้กูไม่เผากูเผาไม่ต้องเผากูเผาไม่ต้องเผาเล็กๆเลือดไปเลยดินัดนี้กูไม่เผาหนักๆไม่ต้องเบาเขาทุกดอกที่กูเดานี่พี่ฮอตสแตมมุสมึงอย่ามาล้อเล่นกับเดอะมุนในจริงมึงยิงอีกดีเดอะมุนมึงอย่ามาล้อเล่นกับเดอะมุนในจริงมึงยิงอีกดีเดอะมุนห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 มุนมึงอย่ามาล้อเล่นกับเดอะมุนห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 มุน นูเนส ซาลา เดียส ลิเวอร์พูล ฟุกฟุกก็ไม่ค่อยชอบไหนไหนมุนยิงอีกทีอีกรอบได้ป่ะและฟอร์ดให้มายิงจ่อจ่อนึกว่าตรงกรอบเอาแปจอดจ่อไม่เข้าพอไม่มี เด เค อาร์ กองหลังก็กากส่วนโอนันน่าก็เน่าลีเวอร์เอาแชมป์พรีเมียร์ลีกซะส่วนแมนยูจะอีกกี่ปีก็ว้าว มึงอย่ามาล้อเล่นกับเดอะมุนในจริงมึงยิงอีกดีมึงอย่ามาล้อเล่นกับเดอะมุนในจริงมึงยิงอีกดีเดอะมุนมึงอย่ามาล้อเล่นกับเดอะมุนในจริงมึงยิงอีกดีเดอะมุนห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 มุนมึงอย่ามาล้อเล่นกับเดอะมุนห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 มุนการนาโชมึงเจอกักโปเป้าแม็กไวมึงก็จะเป็นเต้าสี่สองสี่สามแค่ถ้วยเอฟเอครบยากับเด็กผีมันเฮามึงยังเจ้าหวัง top four ถ้วยมิกกี้เมาเดี๋ยวก็แพ้โคเวนทีให้สิบคอบบี้ไม่นูเดี๋ยวก็โดนจากประตูของดาวินนูเนสนัดนี้กูไม่เผากูเผาไม่ต้องเผากูเผาไม่ต้องเผาเล็กๆเลือดไปเลยดินัดนี้กูไม่เผาหนักๆไม่ต้องเบาเขาทุกดอกที่กูเดานี่ บีฮอตซะแต่หมุนมึงอย่ามาล้อเล่นกับเดอะมุนในจริงมึงยิงอีกดีเดอะมุนมึงอย่ามาล้อเล่นกับเดอะมุนในจริงมึงยิงอีกดีเดอะมุนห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 มุนมึงอย่ามาล้อเล่นกับเดอะมุนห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 มุน นูเนส ซาลา เดียส ลิเวอร์พูล ฟุกฟุกก็ไม่ค่อยชอบไหนไหนมุนยิงอีกทีอีกรอบได้